สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Mommy Looktan Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำเค้กโดยใช้เงินนะคะ ล้อมรอบเค้กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเค้กขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ อันดับแรกเลยเราจะใช้แผ่นใสนะคะ กว้างอยู่ที่หกเซนนะคะ พันรอบตัวเค้กนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการม้วน เงินนะคะ ให้ม้วนไปในทางเดียวกันนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เทปใสนะคะ ติดนะคะ แบบนี้ ให้ม้วนไปในทิศทางเดียวกัน เวลาเรียงนะคะ มันจะได้ออกมาสวยๆนะคะ จะเล็กจะใหญ่อยู่ที่ขนาดของเค้กแล้วก็ ขนาดของจำนวน เงินนะคะ ว่าลูกค้าจะทำกี่ใบนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะทำตัวเงินให้มันเสร็จเรียบร้อยทุกใบก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันค่ะว่า จะเอามาประกอบตัวเค้กแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะหลังจากที่เราพันเงินกัน เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้มาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการ ติดตรงบริเวณขอบเค้กกันเลยนะคะ แล้วก็ใช้เทปใสนะคะ ประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วก็แปะ เข้าไปที่ม้วนเงิน เอามาทาบลง นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำไป จนรอบตัวเค้กเลยนะคะ ส่วนตัวของม้วนเงินแล้วแต่ จำนวนใบแล้วก็ขนาดนะคะ ก็สามารถกะขนาดได้ว่าเราจะเป็นเราจะทำเป็นม้วนเล็กหรือม้วนใหญ่นะคะ แล้วก็ทำไปจนจบเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่เรา ติดเงินรอบเค้กเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ตรงช่อง เอ่อของเงินนะคะ ถ้ามันห่างกันเราไม่ต้องไปสนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาริบบิ้นนะคะ มาผูกอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะดึงเขาให้เขาเข้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นสีฟ้านะคะ อันนี้นะคะ หรือจะใช้สีอื่นก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการผูกริบบิ้นกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ผูกนะคะ แบบนี้นะคะ ตัดทบอีกสักทีนึง นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราผูกแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นประมาณแบบนี้นะคะ ส่วนข้างบนก็คือจะแล้วแต่เลยนะคะ ว่าเราจะตกแต่งไปในรูปแบบไหนนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวเราจะทำเป็นหน้ามะพร้าวนะคะ ก่อนที่ก่อนที่เราจะเอามะพร้าวราดตรงบริเวณด้านหน้าเค้กนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการบีบครีมใส่ก่อนนะคะ หัวครีหัวบีบแล้วแต่เลยนะคะ ว่าเราชอบหัวบีบแบบไหน เราก็ใช้แบบนั้นได้เลยนะคะ บีบให้รอบตัวเค้กเลยนะคะ บีบเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะเอาตัวมะพร้าวที่เรากวนไว้นะคะ ตัวซอสมะพร้าวนะคะ ราดลงบริเวณด้านหน้าเค้กเลยนะคะ ก็เกลี่ยนะคะ ให้หน้าเขาเรียบนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เค้กเงินล้อมนะคะ หน้าครีมมะพร้าวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งด้านบนด้วยใบไม้อีกนิดนึงนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ อันนี้หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่นะคะ เดี๋ยวใน Shopee ก็มีนะคะ ถุงห่อละ เก้าสิบเก้า บาท
บทพอดี
ค่ะ
บทพอดีเลยค่ะแม่